สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
วันนี้เรามานั่งทำอะไรกันเนี่ย
นี่พามาดูส้มโอค่ะ
เรามาดูส้มโอกันนะวันนี้ เห็นไหม
อืม อันนี้เป็นส้มโอ ทับทิมสยามค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาพามาดูส้มโอนะคะ พันธุ์ทับทิมสยามค่ะ ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามของเรานะคะนี่
อันนี้ต้นพันธุ์แท้
เขาเขามี ที่มานะคะ มาจากปากพนังจังหวัดอะไรไหม
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ ต้นเขาก็ปลูกประมาณสองปีนะก็ติดลูก เขาปลูกง่ายนะคะ แบบคนที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกลงกระถางได้ค่ะ
มีลูกเลย
ติดลูกด้วยนะ แล้วผลเขาก็จะใหญ่นะคะ เนื้อเขาจะเป็นสีแดงนะ วันนี้เราก็มีผลแก่เดี๋ยวจะมาแกะดูกันค่ะ
นี่ค่ะผลแก่ที่เราเก็บไว้ เราต้องเก็บมาให้มันลืมต้นสักสามถึงสี่วัน แล้วก็มาผ่าปอกกินได้
มันจะอร่อยใช่ไหม
ใช่จะหวานมันจะลืมต้น
เรามาดูข้างในกันว่ามันจะแดงเจ็ดแค่ไหน ไป นี่ โอ้สีแดงสวยเลย เปลือกบางด้วยนะ
เปลือกบางมาก เลยแกะออกมาให้ชิม นี่สีสวยแบบฉ่ำๆเลย ลองกินนะชิมดู
ฉ่ำๆเลยนะ
ลองชิม
กรอบไหม
มันจะมีความกรอบกัดลงไปแล้วมันจะได้แบบ น้ำช่ำๆออกมาแล้วก็
ว้าว
หวานชื่นใจ อืม ชิมให้ดู หวานมาก
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น กิ่งตอนนะคะ ของส้มโอทับทิมสยามของเราค่ะ ของสวนเรานะนี่เขาก็จะเริ่มออกรากแล้วตรงนี้ แล้วก็ข้อสังเกตของเขานะคะ ที่เด่นๆเลยก็คือ ตรงใต้ใบเขาเนี่ย เวลาเราจับไปมันจะเป็นเหมือนกำมะหยี่ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ถ้าเราจับไปอาจจะรู้สึกนุ่มๆเลยเหมือนกำมะหยี่ แล้วก็ตรงที่ลูกเขาก็จะเป็นเหมือนกันจับไปแล้วมันจะแบบนุ่มๆเหมือนมีขนคล้ายๆกำมะหยี่อะค่ะ นี่คือ
พิมพ์สยาม
พันธุ์แท้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คือไม่ใช่ละ นะ อันนี้ของเราพันธุ์แท้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ต้นกิ่งพันธุ์ของส้มโอทับทิมสยามนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันไม้ของเรานะคะ มีหน้าร้านค่ะ แล้วก็มีแบบจัดส่งออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ ด้วยเบอร์ด้านล่างเลย ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเรานะคะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะบ๊ายบาย